เริ่มแล้วค่ะ ลมแรง ฝนก็เริ่มมาละ วันนี้คงเอาจริง มะม่วง ทำน้ำปูนไว้ละ เดี๋ยวจะทำมะม่วงแช่อิ่ม โอ้โห โอ้โห อุ้ย วันนี้คงมาแน่ เอาแน่ <laughs> หนูนิน you go to your bed over there. ไปลงรถนู่น ไปนอนใต้รถนู่นลูก อุ้ย อ้วน หนูนินไปอยู่ในร่ม ว้า ไปลูก อยู่ในร่ม Are you like เย็นดีใช่ไหม Nice and cool. อู้ดำ นี่ดำ นิลพันธุ์ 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 ป้า